สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ พ่อบอกขนาดกอนี่พ่อแม่พี่น้องกอบักใหญ่หนึ่ง มันบ่มียอดจะมีแต่ใบอ่อน ก็สิบ่เอาดอกจ้ะ ยอดบ่มี มีแต่ใบอ่อน ไม่เอาจ้ะเราจะกินยอดเนาะ หาต่อจ้า ขนาดทะเลพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะ เป็นกอเป็นกออยู่พุ่นน่ะ สุดเลยจ้ะ สุดยอดเลยพี่ละกอนี่ กอนี่กอบักใหญ่หนึ่ง กอนี่สีเขียว สวยงามเลยจ้ะ ลมแห้งแห้ง นะจ๊ะพี่ เพื่อนว่าอยากขนาด มีแต่ก่อขนาดเต็มทะเลอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ลงต่อหน้าจอยมีเห็นจนพอ โอ้ยกอบักใหญ่หนึ่ง ขนาดเต็มทะเลเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูดฮะ กอบักใหญ่บักเตบ่เจ้าเอ้ย สุดยอดบ่จ้ะ โอ้โห เธอเอ้ย สิขอลูกเพิ่นอยู่แม่นหยังไงจ้ะ มาถ่ายรูป คะน้าทะเลสวยๆจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดยอดสุดยอด นี่แนนเพิ่นอันนี้ดอกที่เราเอาไว้จ้ะ กอบต้นหนาเต็มสับหลาบอยู่ คะน้าทะเล โอ้ย อันนี้ขอจ้ะ เพราะว่าเพิ่นมีแขนงเพิ่นอยู่เอาไว้ <laughs> ยอดเลย นี่ก็จนว่าจนเฒ่า นี่จ้ะ ในป่านี่มีหมดอโลด อีกกอหนึ่ง กอนี้เอาได้ปะจ๊ะ เอาได้จ้ะ เอาแต่ยอดมันตรงนี้ ยอดนี้ก็จะเอา หนึ่ง สอง สาม เอาไว้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งกันนะ ผักบัวเล้งพ่อแม่พี่น้อง งามนะจ๊ะเนาะ ยังบ่ได้ใหญ่อยู่ เดี๋ยวไว้เพิ่นใหญ่ก่อน เดี๋ยวจั่งมาเก็บเอาเนาะ อันนี้ก็จนว่าแก่แล้ว กอบักใหญ่หนึ่ง โอ้โห อีกกอหนึ่งพี้จ้ะ ต้นน้อยนี่เพียบเลยพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นมีแต่อันเนี่ย เพิ่นมีแต่อันอิหยังก็ล่ะ ใบอ่อนเนาะจ้ะเนาะ จะบ่เอา จะสิกินยอดมันแบบนี้เนาะจ้ะ <laughs> บ่เอาจ้า เอามันกอข้างล่างจอยพี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะอีกกอหนึ่ง โอ้ย พุ้นน่ะกอบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย จนว่าติดดอก อันนี้จนว่าออกดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันหลายไอ้นั่นอยู่ดอก ขอสักยอดแหน่เด้อ โอ้ ตัดยังไปตัดถืกจังซั่น นะ ตัดแล้วก็ขึ้นมาใบ จนเป็นดอก อันนี้ก็เป็นดอก อันนี้เอาไว้จ้ะ ไม่เอา แต่ยอดนี้เราจะเอา เพื่อนหลาย สวยงามนะจ๊ะเนาะ เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ ฮอยเขาเจ้าเหยียบเตะเล่น พี่น่ะเบี้ยน้อยๆ มันก็สับลาบอยู่พี่ พี่น่ะเบี้ยน้อยๆ เพิ่นพี่ ต้นเพิ่น พี่ เม็ดเพิ่นกระเด็นกระดอนอยู่ ไปจ้ะ ไปหาตัดต่อเฮา มาเบิ่งกอนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะแม่นงามคักหลาย อันนี้ไอ้ขะแนงเพิ่น โอ้โห ดังเปาะๆ เลย ขะแนงเพิ่นได้นี่จ้ะเด้อ ขะแนงก็อ่อนๆ กำลังน่ากิน ยอดเพิ่นนั่น มันเป็นดอกจ้ะ เบิ่งแน่นี่ โอ้โห ขนาดขะแนงเลยนี่ มีแต่ใบอ่อนเพิ่นจ้ะ จะว่าเอา จะเอาจากเสาขะแนง อันนี้เก็บไว้ พุ้นน่ะกอหนึ่งอยู่ข้างล่างพุ้น มันแก่แล้วจ้ะ หลายอยู่ เพียบเลยแหละ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขนาดกอนี่ แม่มันนี่ กอบักใหญ่บักเตหนึ่งพุ้นน่ะ สีเขียวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กอใหญ่คัก งามคักจ้ะ งามงาม โอ้ย ป๊าดติโต เลิศจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะกอบักใหญ่หนึ่ง ใหญ่สุดยอดเลยจ้ะ โอ้โห กอใหญ่คักใหญ่แน่ บ่เชื่อเดี๋ยวจอยสิตั้งกล้องให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง กอบักใหญ่บักเตนึงจ้า เห็นบ่จ้า พุ้นน่ะ ป๊าด <laughs> โอ้ยสมันเลิศจะเลิศเนาะสุดยอดเลยกอบักใหญ่หนึ่ง งามก็งามพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเฮ็ดภาพนิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ใหญ่งามอีหลีคะน้ากอยักษ์ใหญ่จ้ะ เลิศอีหลีเลิศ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  โอ้บักใหญ่บักตีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยนึกว่าสิบ่ได้เห็นอันกอใหญ่ขนาดนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ยดีนะที่มามื้อนี้ถ้าบ่มามื้อนี้เสียใจเลยจ้ะ ไปนั่งเอาคักๆก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันงาม โอ้ยสะอวนอีหลีพุ่นล่ะ กอใหญ่คักใหญ่แน่ เลิศขนาด <laughs> ขอจอยส้มจักบาทก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันงามคักงามแน่แม่ เดี๋ยวสิพาตัดดอกใจเย็นงามอีหลี สุดยอดเลย <laughs> พวกเจ้าว่าตัดถอหามึงว่าตัด <laughs> มาตัดแต่พ่อแม่พี่น้อง แล้วเขามาใกล้ๆเดี๋ยวใส่เบิ้งค่ะ ตอนตัดพ่อแม่พี่น้องจ้ะเดี๋ยวให้เบิ้งใกล้ๆเด้อ ว่าเป็นงามคักจำได้ กิ่งเพิ่นน่ะ เห็นบ่ล่ะ สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้อง มางามคักงามแน่แท้พุ่นน่ะเอ้ยโพดแล้ว ถ่ายรูปได้เหรอมันแม่นหยังอันจิ๊กๆจักๆนี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลย โอ้ย เดี๋ยวเรียกจักบาทก่อนนะจ๊ะเด้อ โอ้ยพุ่นน่ะ เห็นบ่พุ่นน่ะ งามคักบ่ ระวังไปขึ้นกระตา โอ้ยพุ่นน่ะ สุดยอดบ่พุ่นน่ะ เลิศขนาดเลิศขนาด สวยงามนะจ๊ะ ตาบ่พี่ กำลังพอดีพอดีเลย เบิ่งก่อน ก่อนนี่เดี๋ยวใส่เบิ่ง พุ่นน่ะ แต่ละกอของเพิ่นนี่สุดแต่ละ อิหยังกันล่ะ บ่แม่นแต่ละกอแต่ละยอดเนาะเขาเอิ้นว่าแต่ละยอด ดีแล้วที่มามื้อนี้ ถ้าบ่มานี่เสียใจเลยนี่เขาเจ้ามาเอาไปกินเด้นี่งามปานนี่ โอ้ยพุ่นน่ะ สุดยอดบ่ งามคักงามแน่ สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี พุ้นน่ะ <laughs> อ่อนอวบสวยเนาะ เห็นบ่ ไอ้กอ ไอ้ยอดนี่เอาไว้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเป็นดอกแล้ว ปล่อยเพิ่นไว้ เอามาตัดเอาแต่กอทั้งพีก็พอเลิศแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แขนงนี่ก็เลิศแล้วนี่ เอาก็ไว้ อันนี้เฮาก็ไว้นะจ๊ะเนาะ เอาไว้เพิ่นเป็นลำต้นเลี้ยง ไอ้ยอดลำเลี้ยงลำต้นเพิ่นนะจ๊ะเนาะ อันนี้เอาไว้จ้ะ เป็นดอกเต็มแล้วจ้ะ เอาไว้ สุดยอดบ่ ยังไงพุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ สุดยอดบ่พวกเจ้าว่า งามขนาดนะจ๊ะเนาะ อุ้ย เลิศขนาด เขียวสวยอลังการจริงๆ จ้ะ จะแม่นความเพื่อนฟินคักหลายมื้อนี้ แต่ละสิถ่ายรูปเด้อเดี๋ยวนี้ เอ้า เหี่ยซ้ำ จึกจักจึกจักหลาย ไปไปจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไปหาต่อเฮา พี่น่ะ ยอดนี่ลืมเอาไปโซ่ พี่น่ะ เลิศขนาดเลย ยอด ยอด โอ้ย แค่นี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปล่อยเพิ่นไว้ซะนี่ ยอดอวบเขียวงามงามนี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ไปจ้ะ ไปหาต่อจ้ะ เป็นไงจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้นี่ โอ้โห เพิ่นเป็นดอกแล้วปล่อยเพิ่นซะจ้ะเนาะ เราไม่เอา ปล่อยเขาไปเอาไว้ทำพันธุ์จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ปีหน้าสิได้หลายคักกว่านี้ อันนี้ก็เป็นดอกแล้วนี่ บ่พากันมาหาจักเทื่อหลายนี่ เห็นบ่นี่ ดอกเต็มแล้วนี่ โอ้ย เสียดายดิ <laughs> เอาไว้เป็นหน่อเป็นแนวเป็นพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ สุดยอดอีหลีพุ้นน่ะ งามคักงามแน่ เมื่อกี้ตัดกอนั้นกอเดียวก็เลิศแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปหาต่อจ้ะ อู้ย พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกอนี่จ้ะ ตอนแรกย่างผ่านไปแล้วเลยย่างกลับคืนมา เห็นเพิ่นเขียวอวบซะเด้อนี่ ตอนแรกว่า เฮ้ย สิบ่เก็บซะเนาะพะนะ อดบ่ได้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพราะว่ามันเลิศจริงๆ มันแซ่บจ้ะ มันแซ่บ บ่เก็บบ่ได้ผักอันนี้ จะมักมักผักอันนี้กับยอดกวางตุ้ง กับอิหยังก็ล่ะ ยอดหญ้าตั๊กแตนเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า จอยนี่มักสุดยอดเลย ต้มจืดแกงส้มเลิศ มีฮอยคนมาดึงเล่นอยู่เด้นี่ ถอนทิ้งอยู่ข้างๆ จ้ะนี่ บ่กินก็จะมาหาถอนถิ่ม เด็กน้อยนะจ๊ะเนาะ เด็กน้อยฝรั่งนะ งามอยู่จ้ะ โอ้ย คลื่นทะเลนี่จะแม่นละโพดคักหลาย ไปหาต่อจ้ะ โอ้ สองกอนี่ สองยอดนี่เขาเจ้ามาเอาไปแล้ว เหลือแต่กอจ้ะ <laughs> โอ้ นี่ก็กอบักใหญ่บักเต๋พ่อแม่พี่น้องจ้า มีแต่แขนงอ่อนเพิ่นแตกขึ้นมาจ้ะ มีแต่ใบอ่อนนั่นล่ะ จะบ่เอาดอก เพราะว่าจะสิกินยอด เบิ่งแน่จ้ะ กอบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ โพดอีหลีก็ยังวะ งามขนาดเนาะ ไปเบิ่งกอข้างหน้าเด้อ งามจ้ะ สีเขียวซ้ำ แต่ว่ามันบ่เป็นยอด มันมีแต่ใบอ่อนนะจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ปีนี้คะน้าทะเลหลายหลาย อันนี้ฮอยคนมาเอาไปแล้วจ้ะนี่ แล้วก็เหลือแต่อันที่มันกำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่นะจ๊ะเนาะ ฮอยคนเพิ่งเด็ดไปเด้นี่ เบิ่งแน่นี่ ประมาณมื้อวานมื้อก่อนนี่ล่ะจ้ะนี่ พุ้นน่ะ กอบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ ไปหาต่อจ้ะ ป๊าด มาเบิ่งสองกอนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มันมียอดบ่ หรือมันมี โอ้ย มีแต่ใบอ่อนจ้ะ มีแต่ใบอ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใบอ่อนก็บ่ค่อยอยากกินแล้ว อยากกินตั้งแต่ยอดมันแม่จ้ะ <laughs> อยากกินยอดเพิ่นเนาะ โอ้ย คนเขาเจ้ามาเตะเล่น ย่างเตะถิ่มเตะเล่น เด็กน้อยนั่นมันเตะเล่นอยู่นี่ อุ้ย กอบักใหญ่หนึ่ง มีแต่ใบอ่อนจ้ะ บ่เอาจ้ะ บ่เอา ใบอ่อนก็ปล่อยเพิ่นไว้ตั๊ว พุ้น กอบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ เอ้ย โพดอีหลีพุ้นน่ะ โพดแล้ว กอบักใหญ่หนึ่งจ้ะ บ่ไปหาต่อพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้คะน้าทะเลหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ กำลังแตกขึ้นมาจ้ะ กำลังแตกใบอ่อนขึ้นมา หลายคัก คะน้าทะเลพุ้น ทางนี้คือกันพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย หลายคักปีนี้ แต่ว่านี่แก่แล้วจ้ะ โอ้ย คนมาหักเอาตัวนี้แม่พวกนี้ <laughs> คนมาหักไปกินแล้ว แบ่งกันกินนะจ๊ะเนาะ หลายๆ ซะละ ย่างไปทางพุ้นจนสุดพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ถ่ายเบิ่งจ้ะ เพราะว่าหยังบ่ เขาเจ้าตัดไปแล้ว <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง ฮอยคนตัดก็ฮอยคนตัด มาเก็บไอ้ยอดผักปวยเล้งไปผสมประสานกันดีกว่านะจ๊ะเนาะ ยอดอ่อนๆ นี่แซ่บเป็นตาหน่ายเด้อ แซ่บอีหลี เขาว่าอีกจัก 2-3 มื้อฝนก็สิตกว่าซั่น มันจะแม่นบ่ เพราะว่าผักมันขาดน้ำ มันก็เลยบ่ค่อยอวบนะจ๊ะเนาะ แต่อย่างปีนี้มันก็หิมะมันก็บ่หลาย ดินมันก็เลยบ่ได้ชุ่มบ่ได้ชื้น ยอดผักก็เลยแห้งเหี่ยว บ่แห้งบ่เหี่ยวแหละ ยอดผักบ่อวบบ่อ้วน เพราะว่ามันขาดน้ำ จ้ะ ยอดอ่อนๆ เพิ่น ออกไป เอาตำกล้องชนกล้องเจ้าของ ออกไปจ้ะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ได้ผักขนาดนี้ก็ชื่นใจแล้ว จอยมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น เฮ้ย สุดยอดเลยเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า คลิปนี้จอยก็ขอฝากไว้แค่นี้นะจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมด้วยจ้าเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ